สวัสดีครับพี่น้องชาวครีเอเตอร์และชุมชนชาว YouTube นะครับท่านที่นิยมชมชอบงานปลูกต้นไม้งานบอนไซ นะในคลิปนี้นะฮะจะมาเสนอเบาๆนะครับ ตอบคำถามแฟนคลับก็แล้วกันนะฮะแฟนคลับถามมาในเรื่องราวของงานบอนไซนะครับ มีบางท่านถามมาบอกว่าอยู่ต่างจังหวัดครับ ไม่สามารถที่จะหาไม้มาสร้างงานบอนไซได้ เรื่องนี้ก็น่าเห็นใจอยู่เหมือนกันนะฮะ ไม้ที่จะนำมาสร้างงานบอนไซถ้าเป็นแถวภาคอีสานก็น่าจะเป็นมั่งคั่งนะฮะหมากคั่ง นะเป็นโพเป็นไทรนะฮะต้นลักษณะเหมือนกับ ไทรป่าไทรภูเขา นะฮะหรือเหมือนกับกลางนั่นแหละครับสามารถนำมาสร้างได้ตัดทดให้ต่ำ นะฮะมาสร้างงานถ้าเป็นทางใต้ก็จะเป็น พวกสนทรายพวก สนทะเล นะฮะจะเป็นเพมหน้าเป็นตอหนามพรมนะฮะ ถ้าภาคกลางนี้ก็จะเยอะหน่อยนะครับไม่น่าห่วงนะฮะ ทางภาคอีสานเองนะครับก็จะมีตะโก ทางเหนือทางอีสานตะโกป่าตะโกนาตะโกสวนนะครับมี นะฮะนำมาสร้างงานต้นข่อยครับไม่มองข้ามนะข่อยนี่ก็สร้างงานได้สวยนะครับ ก็ฝากไว้นะฮะลองหาดูไม้ใกล้ตัวเราทดลองมาทำดูแคนานะแคนาไทยอีสานแคนา นะฮะก็ทำสวยเหมือนกันนะครับผมได้รีวิวไปแล้วนะฮะ สำหรับคลิปนี้ตอบคำถามแฟนคลับว่าสนทรายได้สนทรายมาจะสร้างทรงอย่างไรนะฮะก็จะมาแนะนำไม้สองไม้สองชนิดนะครับที่สร้างทรงลักษณะคล้ายๆกันเลยนะครับ ตัวสนทรายนะครับ อย่างนี้นะฮะมองไม้ไกลสวยนะครับ อันนี้เป็นไม้ของคุณต้นนะครับนำมาฝากนำมาให้นั่นเอง นะฮะ สนทรายนั้นจะเลี้ยงเพาะเลี้ยงด้วยวัสดุปลูกเขาคือพวก ขุยมะพร้าวครับ ขุยมะพร้าวล้วนเลย นะฮะพอเขาหมดหมายความว่า วัสดุปลูกย่อยสลายหมดแล้วก็ต้องเปลี่ยนนะครับก็สังเกตอาการใบถ้ายังไม่สดชื่นนะฮะใบแคระแกนก็ต้องเปลี่ยนนะฮะ สนทรายนี้นะฮะตามมุมของผมแล้วน่าจะนำมาสร้างงานได้ในลักษณะที่เป็นกลุ่มกอ นะครับไม้กลุ่มกอ นะฮะในลักษณะนี้นะฮะมีหลายลำ นี่7 ลำ นะครับ3 5 7 9กลุ่มกอนะฮะก็สวยอยู่แต่ทีนี้ในลักษณะของกิ่งก้านสาขาเขาเนี่ยจะเข้าลวดได้ไม่ได้ก็คงต้องรอให้โตผมไม่แน่ใจว่าตัดทดไม่เคยเลี้ยงเลยนะฮะ นี่เป็นครั้งแรกนะครับที่มีสนทราย นะฮะ ถ้าตัดทด นะเขาจะแตกไหมจะต้องเข้าลวดได้ไหมนะครับ ก็คงจะเป็นลักษณะนี้นะฮะสนทรายครับใบสวยใบละเอียดสวยเหมือนกัน นะครับ การตัดทดก็ต้องคงจะต้องมาไล่ตามหลักการของงานบอนไซนะครับที่เป็น กลุ่มกอไม้กลุ่มกอตั้งแต่3ลำขึ้นไปตัวนี้นะฮะต้องคัดกิ่ง นะครับเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆดีกว่านะครับจะได้ชัดเจนนะครับ ให้ดูสนทรายก่อนนะครับ1 2 3 4 5 6 7 7 ลำนะฮะ8 ลำต้องคัดแบบนี้ฮะคัดต้นนะฮะแยกต้นไป นะฮะผมก็คงจะไม่ได้ทำให้ดูนะฮะแนะนำผมก็เพิ่งยกออกมาดูนะฮะหลังจากคุณต้นนะฮะ นำมาให้ตัวนี้ฮะ ต้องแยกลำออกมานะฮะมาจัดลำใหม่ นะครับก็น่าจะสวยอยู่สวยตรงที่ใบเขาสวยครับ นะใบสนทรายสวยมากเลยนะฮะ พลิ้วไหวอ่อนช้อยเลยนะครับ นะจัดลำออกมาในลักษณะนี้ นะครับคงไม่ได้เข้าลวดแบบนั้นนะครับคงใช้วิธีการดึง สลิงดึงแบบนี้ฮะดึงแบบโบราณเลยไม้ดัดนะครับ นะ อันนี้สนทรายนะครับก็ให้ แนะนำให้ท่านรู้จักก่อนนะฮะ ก็สร้างทรงอย่างไรก็คงจะเป็นลักษณะของกลุ่มกอนะครับ มาดูฮะไม้ตัวที่สอง ที่ผมจะแนะนำเป็นไม้ที่ลักษณะคล้ายกันมากครับ ตัวนี้เป็นเกล็ดปลาหมอเกล็ดปลาหมอเป็นไม้ภาคกลางแถวราชบุรี นะครับไม้ต้นนี้ถ้าเขาไม่ได้รับแดดนะฮะถ้าเราตั้งไว้ ในร่มรำไรหันหน้าหาร่มเนี่ยก็จะเป็นอย่างเงี้ยไม่โตนะครับไม่เจริญเติบโต แต่ถ้าเขาได้แดดเขาก็จะเจริญเติบโตแบบนี้นะฮะ ได้แดดนั้นใบเขาจะมีลักษณะเด่นสวยงามมากนะฮะ สวยตรงไหนฮะสวยตรงนี้ครับเกล็ดปลาหมอสวยตรงที่ปลายใบก็จะเหมือนกับมี รอยไหม้แต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับ ปลายใบไหม้ นะครับถ้าเราเลี้ยงไม่สมบูรณ์ก็แสดงอาการ นะครับน้ำถึงธาตุอาหารถึงนะครับ ต้นนี้ผมทำเป็นลักษณะกลุ่มกอไว้เหมือนกันนะครับใบเขาจะย้อยสลวยพริ้วสวยเลยทีเดียว นะครับผมทำไว้1 2 3 4 5 ลำ แต่ลำที่5นั้น ไม่แตกยอดแล้วครับ นะครับไม่แตกยอดก็คงเอาเท่าที่มีนะฮะถ้าเปลี่ยนกระถางคงสวยนะครับสำหรับ เกล็ดปลาหมอเป็นที่ไม่ได้รับความนิยมมากนักนะครับราคาก็ไม่แพง นะฮะขนาดนี้ก็จะประมาณสัก ราคา 300-400 หรือ500เนี่ยฮะประมาณนี้นะครับ ก็แนะนำให้ท่านรู้จักก่อนนะฮะเพราะนั้นแฟนคลับที่ถามมานะครับ ก็คงจะเป็นที่เฉลยแล้วนะครับว่าสร้างได้อย่างไรนะครับ มาดูลักษณะของไม้เกล็ดปลาหมอเกล็ดปลาหมอนั้นสามารถที่จะชำใบชำก้านได้นะฮะอันนี้เราฝังลงดินนะฮะเขาสามารถที่เริ่มเติบโตแตกรากได้นะครับ ผมจะลองตัดแต่งดู นะถ้าตัดแต่งออกอย่างนี้ก็จะเห็น ต้นนะฮะเห็นลำต้น นะครับ แต่ว่าถ้าใครต้องการที่โชว์ใบแบบนี้ก็จะย้วยสวยเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวให้แตกใหม่กันแล้วกันนะฮะแตกง่ายอยู่ นะครับแตกมาใหม่ๆจะสวยมากนะครับ ตัดออกเพื่อที่จะโชว์ โครงสร้างของลำต้นนะครับ นะเกล็ดปลาหมอสวยนะครับสวยเนี่ยผมยังชอบเลย เดี๋ยวจะปล่อยให้เขาทิ้ง ใบแบบนี้นะฮะทิ้งลงมาก็สวย นะเดี๋ยวเปลี่ยนกระถางกระถางน่าจะเป็นทรงสูงๆเหมือนตกกระถางนะครับ นะเดี๋ยวจะเปลี่ยนกระถางเป็นไม้ประดับบ้านสวยงาม นะครับก็ให้ใบเขาตกย้อยลงแบบนี้นะฮะผมว่าสวยครับ เดี๋ยวหากระถางที่เหมาะสมมาใส่นะฮะ รับรองสวยเลย นะต้นนี้ นะฮะ ต้นนี้จะได้ในส่วนของเหมือนตอซากนะครับลักษณะเหมือนตอซาก นะครับมีตอซากอยู่ตอหนึ่งตัวนี้ผมสลิงไว้นะฮะสลิงให้ต้นใหญ่เนี้ยห่างจากต้นเล็กนะครับ ก็เลยใช้วิธีดึงลวดสลิงไปนะครับ นี่ลักษณะของไม้ กลุ่มกอนะฮะ ตัดแต่งไม่ยากนะครับ ทีนี้รอเขาแตกออกมาก็จะสวยครับ นะ ถ้าไม่เท่ากันกิ่งไม่เท่ากันใบไม่เท่ากันเราก็นานๆเราก็ตัดแต่งทีแบบนี้นะฮะ โอเคเรียบร้อยแล้วครับ หน้าไม้จะอยู่ตรงนี้ครับลำหนึ่งลำสองลำสามลำหนึ่งสองสามสี่ นะฮะไอ้ที่ห้านี้นะครับไปแล้วนะครับ เป็นตอไปแล้วครับจริงๆเขาแตกได้อยู่ ก็เอาเท่านี้ครับสวยอยู่ นะครับการจัดก็คือให้มันมีช่องว่างสามารถมองเห็นได้ทุกลำนะครับเวลาเราจัดไม้ในลักษณะนี้ ลำต้นจะแข็งมากครับนะแข็งดีทีเดียว นะใส่กระถางก็จะสวยครับ โอเคเรียบร้อยครับไม้ลักษณะนี้ ปรับแต่งไม่ยากครับ ในส่วนสนทรายนะฮะสนทรายนี่คงไม่ตัดนะฮะเสียดายใบเขาสวย นะใบเขาสวยมากเลย เพียงแต่ว่าจะต้องสลิง ลำออกมาให้สวยงามให้เกิดช่องว่างนะครับหน้าไม้น่าจะอยู่ ฝั่งนี้ นะหน้าไม้ถ้าอยู่ฝั่งนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าลำที่สวยนะครับ นะฮะเดี๋ยวค่อยจัดนะครับสนทรายเดี๋ยวค่อยจัดค่อยดูอีกทีหนึ่ง สรุปนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็สรุปอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับว่า ไม้สนทรายนะที่จะนำมาเลี้ยงนั้นสร้างทรงไหน สร้างเป็นทรงกลุ่มกอนะถ้าเป็นป่ารากเดียวก็ทำเป็น ถ้าบางท่านก็มีนะฮะเป็นป่าเป็นรากเดียวเลยก็นำมาสร้างทรงป่ารากเดียว นะถ้าเป็นลักษณะนี้ก็เรียกว่ากลุ่มกอนะฮะตั้งแต่3ลำขึ้นไปถ้า2ลำก็โคนคู่นะฮะ เช่นเดียวกันกับไม้อีกชนิดหนึ่งคือเกล็ดปลาหมอนะฮะเกล็ดปลาหมอก็สร้างในลักษณะเดียวกันเหมือนกันมีกี่ลำนะมันเหลือรอดกี่ลำก็เท่านั้นนะฮะพอเราเลี้ยงในกระมังนี้แล้วเขาเจริญเติบโตสร้างฟอร์มได้เราก็ลงกระถางนะจะทำให้สวยนะฮะไม้นั้นพอลงกระถางแล้วจะได้อีกอารมณ์หนึ่งทันทีนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นการพูดคุยตอบคำถามนะฮะแลกเปลี่ยนเสวนาปุจฉาวิสัชนากับแฟนคลับทุกท่านมีปัญหาอะไรนะถามมาถ้าตอบได้ก็จะตอบถ้าตอบไม่ได้ก็เดี๋ยวถามท่านผู้รู้ก็จะมาตอบปัญหาให้กับทุกท่านนะครับสำหรับงานบอนไซง่ายๆนะครับในบ้านเมืองเราที่สร้างงานอดิเรกนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับทุกท่านครับ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Da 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 da.